สวัสดีค่ะ เด็กๆ วันนี้ก็มาเจอกับที่เดิมอีกแล้วนะคะ เจอกับครูปลายค่ะ ครูปลายสอนเลขวันนี้ไปที่ Ep เก้า แล้วนะคะ ก็อยู่ที่หัวข้อเรื่องการวัดการกระจายค่ะ แต่วันนี้นะคะมีการวัดการกระจายแบบสัมบูรณ์ค่ะ ซึ่งปกติการวัดการกระจายจะมีอยู่สองแบบนะคะ เด็กๆ คือการวัดการกระจายแบบสัมบูรณ์ และการวัดการกระจายแบบสัมพัทธ์ ซึ่งตอนนี้ครูปายเอาสัมบูรณ์มาฝากก่อนนะ การวัดการกระจายแบบสัมบูรณ์คืออะไร มาดูกันเลยนะคะ เป็นการวัดการกระจายระหว่างข้อมูลสองชุดนะคะ ว่าข้อมูลแต่ละชุดมีการกระจายของข้อมูลมาก หรือการกระจายของข้อมูลน้อย คำว่ากระจายหมายความว่าคะแนนหรือว่าข้อมูลแต่ละตัวมีระยะห่างมากหรือน้อยกันค่ะ ถ้าข้อมูลแต่ละตัวมีความห่างของข้อมูลเนี่ยเยอะ เราจะเรียกว่าข้อมูลชุดนั้นมีการกระจายมาก แต่ถ้าข้อมูลชุดนั้นมีการกระจุกอยู่ที่เลขใดเลขหนึ่งหรืออยู่ที่แบบค่าใกล้เคียงกัน เราจะเรียกข้อมูลว่าข้อมูลที่มีการกระจายน้อย เช่นแบบนี้นะคะ ตัวอย่างที่ครูปายนำมาเป็นคะแนนสอบของชั้นม ห้าทับหนึ่ง และม ห้าทับสอง สำหรับของม ห้าทับหนึ่ง เด็กๆจะเห็นว่าข้อมูลเขาสูงสุดคืออะไรคะ เก้าสิบห้า ต่ำสุดคือ ห้า โอ้โห ตั้งแต่ ห้า ไปจนถึง เก้าสิบห้า ห่างกันเยอะมากเลยนะคะ ห่างเยอะมากๆเลยแบบนี้ ข้อมูลมีความห่างเยอะมากๆ เขาจะเรียกว่าข้อมูลนี้มีการกระจายมากค่ะ แต่ลองมาดูที่ห้องม ห้าทับสอง นะคะ ห้องม ห้าทับสอง เนี่ย สูงสุดก็อยู่ประมาณที่ แปดสิบสอง นะคะ และน้อยสุดอยู่ที่ไหนเอ่ย ช่วยครูปาดูหน่อยค่ะ อยู่ที่ประมาณ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบเอ็ด กับ แปดสิบสอง อยู่ใกล้ๆกัน ไม่ได้ไกลกันมาก ดังนั้นเราเลยเรียกข้อมูลนี้ว่ามีการกระจายที่น้อยค่ะ อ่ะ รู้ความหมายการวัดการกระจายแบบนี้แล้วนะคะ มันมีสูตรอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลย สำหรับการวัดการกระจายแบบสัม บูรณ์นะคะ เราจะแบ่งออกเป็น สี่ ตัวที่สามารถใช้หาได้ค่ะ อย่างแรกเลยก็คือพิสัย ซึ่งพิสัยวันนี้ครูปายจะมาสอนให้พวกเราได้เรียนรู้กันนะคะ อันที่สองส่วนเบี่ยงเบนคอไทยส่วนเบี่ยงเบนเฉลี่ย และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานค่ะสำหรับวันนี้ก็ไปดูของพิสัยก่อนเลยนะคะ ว่าพิสัยคืออะไร มาแล้ว นี่เลยค่ะ พิสัยนะคะ หรือ R A N G E range <laughs> กูไปออกสำเนียงถูกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ สูตรของพิสัยง่ายมากๆเลยค่ะ ให้นำข้อมูลที่มากที่สุด ลบด้วยข้อมูลที่น้อยที่สุด ง่ายไหมล่ะคะ ง่ายแค่นี้ค่ะ เด็กๆงั้นไปดูโจทย์กันเลยตัวอย่างที่หนึ่งมาเลยค่ะ นี่ตัวอย่างที่หนึ่งนะคะ โจทย์บอกว่า จงหา พิสัยนะคะ ของข้อมูลต่อไปนี้ค่ะ พิสัยสูตรว่ายังไงคะเด็กๆ ข้อมูลที่มากที่สุด ลบด้วยข้อมูลที่น้อยที่สุดค่ะ มองหาเห็นไหมเอ่ยตัวไหนที่เป็นเลขเยอะที่สุดคะเด็กๆ เห็นแล้วใช่ไหมคะ เลขนั้นก็คือ สามสิบสี่ ค่ะ แต่เอ๊ะมี สามสิบสี่ ตั้งสองตัว เด็กๆใช้เลขไหนก็ได้นะคะ อยากได้ สามสิบสี่ ทางซ้าย หรืออยากได้ สามสิบสี่ ทางขวาตรงนี้ก็ได้ค่ะ ครูปายขอเลือก สามสิบสี่ ทางขวาตรงนี้นะคะ ดังนั้นค่ะ พิสัยเท่ากับตัวที่มากที่สุดก็คือ สามสิบสี่ ลบด้วยตัวที่น้อยที่สุดของข้อมูล ตัวที่น้อยที่สุดของข้อมูลเด็กๆมองเห็นไหมคะ หาเจอไหมเอ่ย ครูปายเจอแล้วนะคะ นี่ไงตัวแรกค่ะ เลขห้าเลย ดังนั้นค่ะ พิสัยเท่ากับ สามสิบสี่ ลบห้า สามสิบสี่ ลบห้า สามสิบสี่ ลบห้า ลบถูกไหมคะเก่งมากๆเลย ยี่สิบเก้า เพราะฉะนั้นพิสัยของข้อนี้มีค่าเท่ากับ ยี่สิบเก้า ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะ ตัวอย่างที่หนึ่งเสร็จอย่างรวดเร็ว งั้นเราไปดูตัวอย่างที่สองกันเลย ลุยต่อไปเลยนะคะ ตัวอย่างที่สองมาแล้ว โอ้โห นี่นะคะตัวอย่างที่สอง โอ้โห เป็นโอเน็ตปีห้าสองนี่ไง อ่านโจทย์พร้อมๆครูปายเลยนะคะ ส่วนสูงของพี่น้องสองคนมีพิสัยเท่ากับ สิบสอง พิสัยแปลว่าอายุของเด็ก อายุที่ไหนเราครูปาย ส่วนสูง ส่วนสูงของเด็กสองคนนี้นะคะ ห่างกัน สิบสอง เซนติเมตรค่ะ และมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตคือ ห หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตรค่ะ ต่อไปนี้เป็นส่วนสูงของพี่หรือน้องคนใดคนหนึ่ง โอเคนะคะ เรามาสมมุติกันดีกว่า ตอนนี้มีเด็กอยู่สองคน คนหนึ่งเป็นพี่ คนหนึ่งเป็นน้อง ครูปายสมมุติให้ว่าพี่อาจจะสูงกว่าน้อง โอเคนะคะ ดังนั้นแล้วครูปายเลยกำหนดให้พี่สูง x เซนติเมตร โอเคนะคะ ก็ครูปายไม่รู้นี่นาว่าเขาสูงเท่าไหร่ ครูปายก็เลยให้เป็นตัวแปร x ค่ะ ต่อไปมาดูส่วนสูงของน้องค่ะ ในเมื่อพี่สูง x และพี่กับน้องสูงห่างกัน สิบสอง เซนติเมตร ครูปายสมมุติให้ว่าน้องอาจจะตัวเล็กกว่าพี่ ดังนั้นนะคะ น้องจะต้องสูงน้อยกว่าพี่ สิบสอง เซนติเมตร ครูปายเลยเขียนเป็นสมการได้ว่า x ลบ สิบสอง ค่ะ เด็กๆเข้าใจนะคะ เพราะว่าน้องเขาตัวเล็กกว่าพี่นี่นา ต่อไปเรามาดูเลยค่ะว่าโจทย์ให้อะไรมาอีก ค่าเฉลี่ยเลขคณิตเท่ากับ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด เซนติเมตร ยังจำค่าเฉลี่ยเลขคณิตได้ไหมคะ ได้นะ เรียนมาแล้ว x bar เท่ากับ summation x ส่วน n summation x คือเอาข้อมูลมารวมกัน ตอนนี้มีพี่กับน้องสองคนก็เอาส่วนสูงของพี่กับน้องมาบวกกันค่ะ พี่สูง x ส่วนน้องสูง x ลบ สิบสอง โอเคไหมคะ หารด้วย n n คือจำนวนของข้อมูลซึ่งมีอยู่แค่สองคนค่ะ หารด้วย สอง และ x bar ที่โจทย์กำหนดให้คือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ให้เด็กๆเอา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด มาใส่ที่ฝั่งซ้ายแบบนี้นะคะ ต่อไปเราจะมาทำการแก้สมการซึ่งมีแค่ตัวแปรตัวแปรเดียวก็คือ x ค่ะ เห็นแบบนี้แล้วเราทำอะไรคะ ย้าย สอง ที่อยู่ข้างล่างค่ะ สอง ที่หารอยู่ข้างล่าง ย้ายไปต้องย้ายไปคูณค่ะ ดังนั้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด คูณ สอง ติ๊กตอก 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 เห็น นึกออกแล้วใช่ไหมคะ ได้ สามร้อยสี่สิบสอง เท่าครูปายเลยนะ ต่อไปค่ะ ข้างบน x บวก x ตรงนี้ x บวก x ก็จะกลายเป็น สอง x ค่ะ แล้วเลขลบ สิบสอง ยังไม่ไปไหนยังเกาะติดที่ x อยู่แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ แก้สมการธรรมดาธรรมดาเลย เราต้องการหาค่า x ดังนั้นเราต้องเอาตัวเลขทุกตัวออกไปจาก x ให้ได้ ตัวแรกที่เราจะต้องออกไปนะคะ ก็คือเลขลบ สิบสอง ค่ะ เลขลบ สิบสอง จะย้ายไปทางซ้ายไปหา สามร้อยสี่สิบสอง ย้ายไปทำอะไรเอ่ย ถ้าลบอยู่เราจะย้ายไปบวกเก่งมากค่ะ ย้ายไปบวกนะคะ เราก็จะได้ว่า สามร้ ร้อยสี่สิบสอง บวก สิบสอง ค่ะ เป็น สามร้อยห้าสิบสี่ เท่ากับ สอง เอ็กซ์ ต่อไปเราอยากได้ค่า x เราก็ต้องย้าย สอง ที่คูณอยู่ทางนี้ ย้ายไปหาร ย้ายไปหาร สามร้อยห้าสิบสี่ นะคะ เด็กๆจะได้เท่าไหร่เอ่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เท่ากับ x ซึ่ง x ก็คือส่วนสูงของ พี่ไง นะคะ เพราะฉะนั้นพี่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตร เด็กๆเห็นไหมคะ ว่าในช้อยมี หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด หรือเปล่า อุ๊ย ไม่ใช่ค่ะ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หรือเปล่า เห็นแล้วนะคะ ข้อที่สี่ไง ดังนั้นเด็กๆกาข้อที่สี่ไปเลยนะคะ ว่าพี่สูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เซนติเมตรค่ะ โอ้โห พิสัยง่ายนิดเดียวเอง นี่ทำข้อสอบโอเน็ตได้แน่ๆเลย ต่อไปนะคะมาดูตัวอย่างที่สามกันเลย ลุย ตัวอย่างที่สามนะคะ เป็นข้อสอบโอเน็ตปีห้าเก้าค่ะ โอ้โห เพิ่งสอบไปเมื่อกี้นี่เองนะคะ ไม่นานเลย มาอ่านโจทย์กันดีกว่า ข้อมูลชุดหนึ่งมีแปดค่า เรียงจากน้อยไปมาก ว้าว ข้อมูลชุดนี้เรียงให้เราแล้วใจดีจังเลย มีเลขอะไรบ้าง เจ็ดสิบสี่ เจ็ดสิบแปด แปดสิบ แปดสิบ A เก้าสิบ เก้าสิบ แล้วก็ B สังเกตเห็นไหมคะว่าจะมีอยู่สองเลขที่เรายังไม่ทราบค่าซึ่งก็เป็นตัวแปร A กับ B ค่ะ แต่ถ้าวางแบบนี้แปลว่า A อยู่ระหว่าง แปดสิบ ถึง เก้าสิบ ไม่เกินนี้ ส่วน B เป็นข้อมูลที่เริ่มตั้งแต่ เก้าสิบ เป็น เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบสอง ไปเรื่อยๆ ซึ่ง B วางอยู่ตัวสุดท้ายแปลว่า B เป็นข้อมูลที่มากที่สุด นึกออกนะคะ ต่อไปค่ะ ถ้าข้อมูลชุดนี้มีพิสัยเท่ากับ สิบแปด โจทย์ให้มาแล้ว พิสัยเท่ากับ สิบแปด และให้มัธยฐานเท่ากับ แปดสิบห้า อ่า โจทย์ถามหาอะไรนะ แล้วค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้มีค่าเท่ากับเท่าใด การที่เราจะหาข้อ เอ่อ ค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลได้นะคะ เด็กๆ เราต้องนำข้อมูลมา summation กันก็คือบวกกัน แต่ถ้ามันติดตัวแปรเราจะไม่สามารถบวกได้ ซึ่งในข้อนี้ติดตัวแปรอยู่สองตัวก็คือ A กับ B ดังนั้นเด็กๆ ต้องหาค่า A กับ B ออกมาให้ได้ก่อนนะคะ เราค่อยไปหาค่าเฉลี่ยนะ งั้นเรามาหา A กับ B กันเลย ตัวแรกที่ครูปายจะใช้นะคะ ก็คือพิสัยค่ะ แอบบอกพิสัยมาแบบนี้ง่ายจังเลยนะคะ พิสัยได้จากสูตรอะไรคะเด็กๆ พิสัยได้จากค่ามากที่สุดลบค่าที่น้อยที่สุด ครูปายใช้เป็น max กับ min max คือมากสุด min คือน้อยสุดแบบนี้นะคะ โจทย์ให้ว่าพิสัยก็คือ สิบแปด เพราะให้มานี่ไงตรงนี้ไงเห็นไหมคะ max ก็คือค่ามากสุด ในเมื่อโจทย์เรียงมาแบบนี้ ค่าที่มากที่สุดก็คือตัว b ตัวสุดท้ายค่ะ เราก็เอา b มาเขียนตรงนี้นะคะ ลบด้วย min min ก็คือค่าที่น้อยที่สุดค่ะเจ็ดสิบสี่ ตรงนี้นะคะ เราก็ลบไปเลย เจ็ดสิบสี่ เราอยากได้ค่า b เราต้องย้ายข้างค่ะเด็กๆ เอาลบ เจ็ดสิบสี่ ย้ายออกไปเลย มันลบอยู่ ถ้าย้ายไปฝั่งนี้ต้องย้ายไปอะไรคะ บวกเก่งมากๆเลยค่ะ บวกเก่งมากๆเลย แล้วบวกได้เท่าไหร่นะ เจ็ดสิบสี่ บวก สิบแปด ได้เท่าไหร่นะ ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กติ๊กตอกตอก ได้แล้ว เก้าสิบสอง นี่ไง เพราะฉะนั้นนะคะ B มีค่าเท่ากับ เก้าสิบสอง ค่ะ เพื่อความชัดเจนครูปายขออนุญาตเขียนเลข เก้าสิบสอง ตัวใหญ่ๆไว้ตรงนี้เลยนะคะ เราจะได้รู้ว่า อ๋อ B คือ เก้าสิบสอง นั่นไง ต่อไปนะคะครูปายจะใช้ข้อมูลที่โจทย์ให้มาอีกตัวหนึ่ง ซึ่งก็คือมัธยฐาน ยังจำได้อยู่ไหมว่ามัธยฐานก็คือค่าที่อยู่ตรงกลางของข้อมูลเมื่อเราเรียงข้อมูลแล้วค่ะ มาดูซิว่าตรงเลขตัวเลขที่อยู่ตรงกลางของข้อมูล คือเลขอะไรเอ่ย นับ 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 เห็นไหมคะ ตัวเลขที่อยู่ตรงกลางของข้อมูลคือเลข แปดสิบ กับ A ค่ะ ดังนั้นถ้ามีข้อมูลอยู่สองตัวที่เป็นเลขตรงกลางแบบนี้ การหามัธยฐานคือเราต้องเอาสองข้อมูลนี้มาบวกกันแล้วหารสองค่ะ ดังนั้นเราจะได้ว่ามัธยฐานจะเท่ากับ แปดสิบ บวก A หารสอง แบบนี้นะคะ ซึ่งโจทย์กำหนดให้มัธยฐานคือ แปดสิบห้า เราก็เขียน แปดสิบห้า เข้าไปที่ตรงนี้ค่ะ แปดสิบห้า เท่ากับ แปดสิบ บวก A ส่วนสอง ย้าย สอง ที่หารอยู่ไปคูณ แปดสิบห้า นะคะ สอง คูณ แปดสิบห้า ได้เท่าไหร่คะเด็กๆโอ้ยง่ายครูปาย ง่ายไม่รู้จะถามทำไมเนี่ย ง่ายสุดๆไปเลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ค่ะ แล้วก็ฝั่งขวาจะเหลือ แปดสิบ บวก A อยากได้ A ต้องย้าย แปดสิบ นะคะ แปดสิบ บวกอยู่อย่างนี้ ถ้าย้ายไปฝั่งนี้ต้องย้ายไปลบค่ะ เพราะฉะนั้น ร้อยเจ็ดสิบ ลบ แปดสิบ ได้เท่าไหร่คะ เอานิ้วขึ้นมาเลย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นิ้ว เอาให้เพื่อนอมไป แปดสิบ นิ้ว โอ้โห ตัวอย่างครูปายโหดมาก ลบไปได้เท่าไหร่คะ เก้าสิบ ไง เมื่อกี้ครูปายหยอกเล่นนะคะ อย่าเอานิ้วให้เพื่อนอมจริงๆนะคะ เพื่อนคายออกมาเค็มจัดนะคะอ่ะเราได้แล้วว่า A คือ เก้าสิบ นะคะ เพราะฉะนั้นครูปายก็จะขอเขียนเลข เก้าสิบ ลงไปที่ตัว A ตรงนี้ใหญ่ๆเลย โอ้โห เรารู้ข้อมูลมาทุกตัวแล้วนะคะ รู้แบบนี้เราก็ไปหาค่าเฉลี่ยเลขคณิต หรือว่า x bar ได้เลยค่ะ นี่ครูปายใช้เป็นตัวน้ำเงินนะคะ x bar เท่ากับ summation x ส่วน n ซึ่งคือเอาข้อมูลทั้งหมดมาบวกกันนะคะ เราก็ต้องเอา เจ็ดสิบสี่ บวก เจ็ดสิบแปด บวก แปดสิบ บวก แปดสิบ บวกนะคะตรงนี้ แล้วก็บวก a แต่ a ก็คือ เก้าสิบ บวก เก้าสิบ แล้วครูปายขอลงมาต่อข้างล่างนะคะ พอดีบรรทัดครูปายไม่พอตรงนี้นะ ก็เป็นเก้าสิบ มี เก้าสิบ อยู่ สาม อัน แล้วก็บวก เก้าสิบสอง เดี๋ยวครูปายดูก่อนนะว่านะครูปายเขียนครบไหม หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด โอเคค่ะ แล้วหารด้วย n n ก็คือจำนวนข้อมูล ข้อมูลนี้มี แปด ตัว เด็กๆก็หาร แปด ไปค่ะ อ่ะ เด็กๆทำการบวกพร้อมๆกันเลยนะคะ ได้หรือยังคะ เอาทั้งหมดมาบวกกัน ติ้ง ครูปายได้แล้วนะ ครูปายคำนวณอย่างรวดเร็วเลยค่ะ ก็คือ หกร้อยเจ็ดสิบสี่ แล้วเด็กๆก็เอา หกร้อยเจ็ดสิบสี่ หารด้วย แปด ค่ะ คำตอบก็คือ แปดสิบสี่จุดสองห้า นั่นเอง เพราะฉะนั้นค่าเฉลี่ยเลขคณิตของข้อมูลชุดนี้ตอบ แปดสิบสี่จุดสองห้า ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะเด็กๆ เรื่องพิสัยง่ายมากๆเลยนะคะ ทวนสูตรอีกรอบหนึ่ง ค่ามากสุดลบค่าน้อยสุดเป็นยังไงบ้างคะ ง่ายเนาะ ง่ายมากๆเลย ถ้าอยากรู้เนื้อหาต่อไป ให้เด็กๆ อย่าลืมกดติดตามครูปายที่ช่อง YouTube Plaii Story หรือจะพิมพ์ว่าครูปายสอนเลขก็เจอครูปายเหมือนกันค่ะ และก็อย่าลืมติดตาม Facebook Fanpage ครูปายด้วยนะคะ ในชื่อครูปายสอนเลขเช่นเดียวกันค่ะ ถ้ายังไงช่วงนี้ก็ฝนตกบ่อย และก็มีโรคระบาดเยอะแยะมากมาย ขอให้เด็กๆดูแลสุขภาพของตัวเอง และตั้งใจเรียนวิชาคณิตศาสตร์ให้มากๆนะคะ สำหรับวันนี้ครูปายไปก่อนนะ เราเจอกันใหม่ อี พี หน้าค่ะ บ๊ายบาย